ກະສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເບິດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນປະເທດກະຕ່າງປະເທດ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວວີ Channel ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວວີກະໄດ້ມາຫາສາວໂສດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວໂສດເນາະ. ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຊື່ສຽງຮຽງນາມເພິ່ນດອກ ທາງເຮືອນທາງຊານຂອງເພິ່ນກໍຢູ່ທາງນັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຫຼັງຂອງບ່າວວີນັ້ນເນາະ. ຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປຫາເພິ່ນເລີຍເນາະ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປຫາເພິ່ນເລີຍ. ເພິ່ນເປີດໃຈບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ. ໂອເຄເນາະ.
<laughs> ໂອເຄ ບັດນີ້ເນາະ
ເນາະ
ໄດ້ມາຫາທາງດ້ານນ້ອງນາງເນາະ.
ນ້ອງນາງບໍ່?
ເຫັນຫຼາຍໆຄົນເພິ່ນຖ່າຍລົງໄປພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີເດີນ້ອງ
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ
ສາວນາງ.
ກ່ອນອື່ນເຮົາກໍຊິຖາມອາຍຸອານາມເພິ່ນກ່ອນ ເພາະວ່າເຮົາກໍເບິ່ງ
ເບົາຫຍັງ
ໃນຄລິບຢູທູບຊ່ອງອື່ນໆເນາະ. ທາງດ້ານນ້ອງນາງນີ້ມີອາຍຸຈັກປີນ້ອງລະ?
ຕອນນີ້ກໍ 26 ຊິເຂົ້າ 27 ແລ້ວ.
ອໍ 26 ຊິເຂົ້າ 27.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນສາວໂສດ.
ໂດຍ ສາວໂສດ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍອັນແຕ່ງງານ ຄືວ່າສາວໂສດແຫຼະເນາະ. <laughs> ຄືວ່າ
ເທິງໂສດເທິງສົດ.
ເປັນແນວໃດຈັ່ງວ່າຄືວ່າມາເປີດໃຈນ້ອງລະ?
ບໍ່ມີຄົນຄຸຍວ່າຊັ້ນຊະ.
ບໍ່ມີຄົນຄຸຍ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເປັນໄປໄດ້ບໍ່ ຄົນຄືຜູ້ຈົບຜູ້ງາມຢູ່ ວ່າບໍ່ມີຄົນຄຸຍບາດ. ຜູ້ອັນບ່າວໃນບ້ານໃນຫຍັງນີ້ເດ້ຊະ?
ສ່ວນຫຼາຍໃນບ້ານບໍ່ມີ ມີແຕ່ໝູ່ກັນເອງ.
ອໍ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ຄົນຮູ້ຈັກແບບເປັນໝູ່ເປັນຄູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນເພື່ອນ ແບບວ່າຜູ້ບ່າວນີ້ຕັ້ງສະເປັກໄວ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ກໍຍັງບໍ່ທັນມີສະເປັກ.
ບໍ່ທັນມີສະເປັກ.
ມີສະເປັກ.
ອາຍຸອານາມນີ້ສະປະມານ?
ອານາມປະມານຫຍັງ 30 ຂຶ້ນໄປ.
30 ຮອດເທົ່າໃດ?
ຄັນວ່າ 30 ຂຶ້ນໄປປະມານ 50 60 ວ່າຊັ້ນ.
50 60.
60 ລົງມາຫາ 30 ຊະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ຄັນຊິເວົ້າ 70 80 ກໍມັນກໍຄືຊິໂພດນະ.
ເຂັນລົດເຂັນມາແລ້ວຕິ.
ມັນກໍແບບວ່າມັນຂ້າມລຸ້ນຫຼາຍກໍມັນແບບວ່າມັນຊິເປັນໄປບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ລຸ້ນຂ້າມຂະໜາດຫຼາຍກະ ແຕ່ວ່າ 60 ນີ້ກໍຍັງແບບວ່າຕ້ອງໄດ້ລົມກັນເບິ່ງກ່ອນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຕ້ອງທຳຄວາມຮູ້ຈັກ ແຕ່ວ່າການທີ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ມີອັນຄົນໂອ້ຄົນລົມນີ້ ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ມີ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດບໍ່? ຢູ່ເຮືອນບໍ່?
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ອໍ ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ໄທນີ້ເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍເລີຍ?
ໂດຍ.
ອໍ ແຕ່ຢູ່ແຖວລາວເຮົານີ້ໄດ້ຊະ?
ກໍບໍ່ເ เคยไปอีก
เคยไปมิ
บ่เคยไปอยู่ในเฮือนนี่
แม่นแม่นอยู่แต่ในเรือน
โอ
อยู่ในเฮือนในชานอย่างเดียว
้
โดย
บางเทื่อบางทีมันอาจสิว่า ยังบ่ได้เห็นโลกกว้างเนาะ
แม่น
ก็เลยแบบว่า
ทาง สาวเพิ่นก็ยังบ่เห็นโลกกว้างโลกภายนอกคือว่าแหละบ่เคยไป
แม่น อาจสิยังบ่พอ
นั่นเอง
อันนี้ก็เลยแบบว่า ทางแม่เพิ่นอยากได้ลูกเขย
อืม
เลยอยาก <laughs> จีบหาจีบลองลมไปเบิ่งก่อนในโลกโซเชียลลองเบิ่งเพิ่นว่า
แม่น
โดย
ลางเทื่อมันนิ่งแน่นมาฮอดเนาะ
โดย
เว้าบ่ได้เด้ลางเทื่อนิ่งแน่นมาฮอดมันอาจสิอั่น พ้อคนที่ใช่ลางเทื่ออาจสิบ่แม่นอายุหลายก็อายุไล่เลี่ยใกล้เคียงกันก็มี
แม่น แม่น
อ่า
มันบ่แน่บ่นอนของพวกนี้ก็ได้
โอ้เว้าคำว่าบุญ
โดย
คันมันแม่น
นำพาวาสนาส่งเนี่ยมันบ่ได้ยากเดะมันหยังก็
แม่น ถ้ามันแม่นของเฮาแนวใดก็ของเฮาคือเก่าหั้นนะ
โดย
ถึงมันสิ อยู่หนีมันก็ยังมาคือเก่า
<laughs> อืม แบบว่าอันปกติก็อยู่แต่บ้านแต่เรือนนี่เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละเนาะ
โยสำคัญให้เราเสีย
ขายเครื่องเนาะ
โดยโดย เฮ็ดนาขายเครื่องแบบนี้แหละ
อ๋อ
อืมได้นะใครคือ
ได้หลายอยู่บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดได้ข้าวน้ำ
ก็บ่หลาย
ก็พอกุ้มอยู่กุ้มกิน
พอกุ้มแต่ละปีแม่
อื
อ๋อโดยๆ
ม เอาคุมอยู่ความกิน
เดี๋ยวนี้ข้าเจ้าเปิดใจไปนี่มีคนโอบคนลมหรือบ่มีคนทักมาหาอยู่บ่
ยัง
ยังอยู่
โดย
เอ้าคือช่างว่าแท้บัด
อืม
<laughs> ย้านบ่หนุ่มๆนี่เนาะ
แม่น
ว่าผู้แพ้วนี่เพิ่นย้านบ่คือว่าแนวใด
<laughs>
เออ
ไทยลาวประเทศนอกก็ได้
โดยได้เบิด
อ๋อได้หมดถ้าสดชื่นน้องเพิ่นว่า
เบิดขอแค่ว่า มีคนลม
เว้าเอง
<laughs> มาบ่อย
เว้าเอง
ขอแต่สื่อสารกันเข้าใจว่าซั่น
เ
อ๋อ
ซะ
ออ
แบบฝรั่งนี่ก็พูดได้อยู่บ่เจ้าสมมุติว่าเป็นภาษาฝรั่ง
ก็สื่อสารยากเนาะ
อา
อ๋อ
คันเพิ่นรู้ภาษาไทยเราก็อาจสื่อสารได้
อา
อ๋อถ้าไปเว้าเป็นภาษานี่เรา
แม่นเราก็บ่ได้
บ่ได้ อ๋อ
อ๋อคือเจ้าเรียนฮอดห้องใด
จบม.7
อ๋อเรียนจบม.7
โดย
โดยภาษาอังกฤษก็ได้เล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่น
<laughs> มันก็เลย
อันนี้
ถ้าต่างประเทศก็ ถ้าเป็นคนลาวหรือว่าคนไทยน่าสิคุยกันได้
อืม
แบบว่าคุยภาษากลางแบบว่าภาษาอังกฤษนี่ก็ คุยบ่ค่อยได้ได้เล็กๆน้อยๆ
อืม อืมเป็นบางคำ เนาะ
อืม
ก็พอไหวอยู่บางคำ
โดยโดย
เรียนจบมาจักปีแล้ว
ก็หลายปีเติบแล้ว
หลายปีเติบแล้ว
หลายปีแต่ตอนนี้ก็สิเข้า27แล้ว
อื
<laughs> โดย
ม
เพราะว่าบางคนก็ อายุหลายก็เพิ่นหาก็เรียนจบก็มีเพราะว่า
อ๋อ
บ้านเรามันเข้าโรงเรียนบ่ส่ำกันเดะ
อืมเฮาเข้าโรงเรียนช้ากว่าหมู่ก็มี
แม่น
ครับ
อืม ตั้งแต่อันเปิดคลิปเปิดใจมานี่ก็ยังบ่มีอัน โอ้ลมเพิ่นว่าเนาะ
อืม
โดย
บางเทื่อ อาจสิพ้อ ใน FC บ่าวบอยนี่ก็มีเดะ
แม่น
บ่าวบอยเลาแฮ่ง FC สาวโสดหลายอยู่
แม่น สิได้พ้อเร็วๆนี้ก็มีก็บ่แน่บ่นอนเนาะ สาวโสดเปิดใจพี่น้องเอ้ยถ้า FC สนใจกัน
เจ้าอัน ไล่ให้เฟซให้ LINE เพิ่นไปอยู่บ่ซะผู้เพิ่นมาสัมภาษณ์เจ้า
ส่วนหลายก็มีแต่ให้ในหลังไมค์
อ๋อให้หลังไมค์
โดย
อื
ก็แม่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการที่ว่าในกรณีที่ว่าเราสิให้ไปโลดนี่ก็บางเทื่อบางทีผู้บ่าวมันก็โทรมามีหลายรูปแบบ
แม่น
แม่น
บางเทื่ออาจสิโทรมารบกวนบางคนก็แบบว่ากินเหล้าเมามาหยังจั่งซี้หั้นนะ
อืม
เคยโทรมาหาผู้แชะผู้สาวแหน่ก็มันก็เป็นอันบ่คักปานใดพวกยูทูบเบอร์ก็บ่ได้ติเพิ่นเพิ่นที่ว่าเพิ่นบ่อยากให้บางคนก็เพิ่นก็เบิ่งก่อน
แม่นอันบ่คักปานใด แม่น
ถ้าเราให้ไปคนที่ว่าโทรมาแบบว่าบ่ค่อยโอเคปานใดก็มันก็สิเสียเราอีกเนาะโอ้ทางผู้สาวนี่นะสิเว้าเราว่าโอ้เอาเบอร์เอาหยังให้คนก็บ่เบิ่งว่า
แม่น แม่น
โทรมาโลดจักเว้าบ่ช่างบ่ช่างลิ้นพันกันอยู่ว่าเนาะ
อืม
มันก็บ่คืออีกพี่น้อง
มันก็อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเราก็ต้องเบิ่งก่อนเหตุและผล
สเปกอันนี้บ่นามนี่ก็ต้องคุยกันไปเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
โดย
โดยแบบว่าพ่อแม่ก็รู้อยู่บ่ที่ว่าการที่ว่าเรามาเปิดใจแบบนี้นี่
โดย
รู้อยู่
โดย
อืม
อ๋อนึกว่าอันลางเทื่อมีผู้บ่าวไทยมามักโดดว่าพ่อแม่บ่พร้อมน่ะบ่ได้เดะเฮ้ยเนาะ
อืม
<laughs> เว้าบ่ได้เดะอันนี้การที่ว่าเราเปิดใจนี่เปิดใจแบบเห็นโลกกว้างให้โลกรู้เดะมันบ่แม่นเห็นผู้หนึ่งสองคนเดะ
แม่น ให้ชาวโลกรู้เขาว่าไว้จั่งซั้นซะ
แม่น อืมว่าเราก็ต้องได้รู้หลายคน
อืม
ข้อยว่าบ่ลนดอกคันเจ้าได้เปิดใจไปแล้วมันต้องมีคนทักทายกันเข้ามาเนาะ
บอกคนหนึ่งก็ต้องคนหนึ่งแหละวะแต่มันหลายกว่าคนหนึ่งแล้วล่ะ
เออ ซ้ำมานำเพื่อนบัดเพื่อนใกล้ริมทางใกล้ถนนใหญ่บัดนี้ห้วยรถอันตู้เพิ่นรถรีโว่เพิ่นมาจอดอยู่หน้าทางโลดเด้อลางเทื่อเพิ่นฮอดบ่ชวนฮอดยูทูบเบอร์ผู้เพิ่นมาลางเทื่อ
แม่น
จอดหลายจอดซื้อเครื่อง
แม่น อ๋อเจ้าชื่อเครื่อง <laughs> บ่แม่นเจ้า
<laughs> บ่แม่นจอดมาหา
เอ้าแต่กี้เว้าเนาะบัดนี้เว้าบ่ได้เด้บัดนี้
อ๋อ สมมุติว่าผู้บ่าวไทยอยากมาเยี่ยมมายามนี่ก็พอมาได้อยู่บ่นี่
อ๋อได้ยินดีต้อนรับ
อ๋อ อ๋อยินดีต้อนรับ
ว่าจะเป็นแบบ F2 FC เนาะ
มา F จอก FC หั้นนะ
โดย
โดยลางบางเทื่อ
บ่ว่าบ่ได้ว่าแต่ผู้บ่าวดอกบางเทื่อบางที
บางคนก็เพิ่นก็บ่ได้แม่นแต่ว่าผู้บ่าวผู้เพิ่นมาเยี่ยมมายามก็
อืม
FC ก็มี
แม่น
เยี่ยมมายามมาฮอดจอดถึงนะว่าอยากมาเบิ่งว่าลางเทื่อเห็นในคลิป
แม่นมาฮอดจอดถึงอยากเบิ่งผู้สาวนะ
ทำความรู้จักว่าซั่นซะลางเทื่อ
แม่น ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวนั่นล่ะ
โดยโดย
บ่ได้ว่าแต่ผู้บ่าวอย่างเดียวดอกเผื่อ FC จะหลายๆคนเนาะเพิ่นอยากมาเบิ่งมาฮู้ว่าเพิ่นเป็นสาวลาวนั่นแหละวัฒนธรรมของลาวก็อยากรู้จักบางคนก็ได้
โดย เออเพิ่น แบบว่าเคยลมบ่าวอยู่บ่เจ้า
ผ่านมาก็เคยแต่ว่าแม่นแต่ก็ผิดหวัง
เคยอยู่ <laughs> ลมมันผู้บ่าวลาวเรานี่น่ะบ่
โดย
เออแล้วก็บ่ได้ลมมาหลายปีแล้วโสดมาโดนเติบเลยเนาะ
อืม มาโดน
นี่ก็เหงาๆแหน่ก็เลยอยากได้อัน
เหงา
คนคุย
อืม
ยาม
ยามว่างแม่น
ว่างๆเนาะ ยามว่างๆแหน่เนาะ
สิให้รับตลอดก็บ่ได้เด้เนาะเวลามีเวียกก็มีเวียกอยู่คนเราก็ได้
โดยแม่น
แม่น
มันต้องแยกแยะออกพี่น้องเอ้ย
ต้องแบ่งเวลาเพราะว่าเราก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำ
อืม มีเวลาก็คุยนำถ้าบ่มีเวลาก็บ่ได้คุยนำก็แค่นั้นแหละ
โดย คือยามว่างแบบนี้บ่มีคนคุย
อืม ถ้ามีคนคุยก็ดีอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
แบบว่าอัน คำว่าแบบว่าเจ้าโอ้ลมอิหยังกันแล้วนี่สมมุติว่าทางถึกว่ามีผู้เว้าไทยมานี่เขาว่าเพิ่นอยากได้เจ้าไปอยู่พุ่นนี่เจ้าสิไปไล่อยู่บ่
อันนี้มันก็ขึ้นกับเราสองคน ลมกันเข้าใจกันบ่
อ๋อ อ๋อแบบว่าเจ้าน่ะบ่ได้แบบว่ายากนำพ่อนำแม่อยู่ทางบ้านทางนี้บ่ ก็มีผู้อยู่เลี้ยงเพิ่นอยู่บ่
ก็ยากอยู่ เพราะว่าอยู่เรือนก็บ่มีไผว่าซั้น
อืม
ก็ไปๆมาๆเนี่ยพอไหว
แม่นแม่น ไปๆมาๆพอไหว
อ๋อ
นั่นแหละ เราก็อยากถามมาแบบว่าให้แน่วแน่นะเพราะว่าส่วนหลายถ้าเป็นผู้บ่าวฝั่งไทยนี่
แม่น
ส่วนหลายนี่เพิ่นมีแต่อยากไล่เมืออยู่พู้น
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่อยากมาอยู่ลาวเราเพิ่นว่ามันบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำ
อืม
ว่าซั่นซะ ก็เลยอยากให้เราถามทางร้านผู้สาวนี่ แบบว่าเพิ่นสิไปอยู่พู้นได้บ่หรือว่าไปๆมาๆบ่เนาะ
อืม
เพิ่นบางเทื่อบางทีเพิ่นก็อยากรู้จักหั้นนะ
อืมรู้จักเหตุและผลเนาะ น้องเพิ่นว่าพอไป
หากเว้าบ่ได้เนาะลางเทื่อเราคุยกันฮักแพงกันเนาะ
โดย
ไปพู้นก็มันเป็นตา ไว้เนื้อเชื่อใจกับเพิ่นก็ฮ้วยไปอยู่พู้นแล้วก็เที่ยวมาเยี่ยมมายามพ่อแม่ทางพี้ก็มี
แม่นมันอยู่ที่คน
โดย
แม่น
สองคนคุยกัน
โดย
การโอ้ลมพี่น้องเอ้ย
จั่งใดบ่บ่อย
อืม
ฮะ
เนี่ย
<laughs> โอ้พี่น้อง
คือเพิ่นนี่ก็ ขายแต่ของคุมื้อนี่แหละเนาะอยู่ในเรือนในชานนี่แหละ
แม่น
อืมบ่ได้ไปทางใด ขายเครื่องขายของเพิ่นแต่ละมื้อก็ขายดีอยู่บ่
ก็พอได้ขาย
ก็พอได้ขายเนาะ
โดย ก็บ่ถึงกับว่าได้ขายดี
อืมก็พอได้
เพราะว่ามันเป็นบ้านนอกแหน่หั้นนะ
อื มพอได้ขายทุกวันเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ว่าแบบว่าบ้านบ่ใหญ่บัดมันมีหลายร้านเนาะ
ได้
แม่นบ้านบ่ใหญ่มันมีหลายร้าน
มีหลายร้านหลายร้านนั่นแหละพี่น้อง
อืม
บ่แบบว่าหมู่บ้านใหญ่
แล้วหนึ่งมาเครื่องอยู่ร้านเรามันก็ยังบ่ได้เบิดเนาะ ยังบ่ครบว่าซั้นซะ
ยังบ่ครบทุกอย่างเนาะ
แม่น
มันมีเป็นบางอย่าง
แม่น บางอย่างก็มี บางอย่างก็บ่มี
อืม
โดยๆๆ
เปิดมาดนแล้วบ่ร้านค้านี่
เพราะว่า ประมาณ2 ปีปลาย
2 ปีปลายอืม
อ๋อ
ຍ້ອນເຮົາຍັງທຶນຍັງບໍ່ພໍວ່າ ຊັ້ນຊະ
อื มแต่ว่าเปิดทุกวันขายทุกวัน
อืม
แม่นเปิดทุกวันขายทุกวัน
อืม เปิดเวลา
แต่บ่ได้คิดอยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่
ก็บ่ได้คันไปก็บ่มีคนเบิ่งร้านแบบนี้หั้นนะ
โอ้
พ่อแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
โดยๆ
แม่นหนึ่งมาพ่อแม่เพิ่นก็ เฒ่าแหน่แล้วเดะ
อืมพ่อแม่ก็เฒ่า
แบบว่าการที่ว่าถ้าว่าได้ลมกับผู้บ่าวแท้ๆนี่ แบบว่าการที่ว่าเราสิศึกษาดูใจนี่เจ้าสิให้เวลาเพิ่นนานอยู่บ่สมมุติว่าเพิ่นอยากมาแต่งมาขอนี่
สำหรับอันนี้เนาะสำหรับการดูใจกันนี่สิโดนบ่มันก็ขึ้นกับเราสองคนว่าสิลมกันเข้าใจกันบ่
อ๋อ แบบว่าเราลมกันน่ะ
แม่น
ว่าสิพอไปๆมาๆกะสิตัดสินใจเนาะ
แม่น แม่น
บ่แม่นแบบว่าสิเว้าคำสิเว้าว่าให้เวลาข้อยปีสองปีมันก็บ่คือเนาะ
แม่น
เพราะว่าเรายังบ่ได้ลมกัน
แม่น
อืม โดยๆๆตรงนี้
อืม
มันต้องเราลมกันเข้าใจกันบ่เว้าเข้าใจกันแหละ
อื
มันก็บ่โดนบ่นานหั้นนะ
ม โดย อ๋อเนาะ ต้องแบบว่าให้เข้าใจกันให้ดี
โดย
มันก็บ่ถึงขั้นว่าสิเป็นปีคำว่าเราเข้าใจกันเนาะบางเทื่อ 4-5 เดือนนี่ก็คำว่าเราคุยกันคักแน่นี่ก็
แม่น
คือสิโอเคแหละพี่น้องเอ้ย
โดยบางทีบ่ฮอด4-5 เดือนถ้าว่าเข้าใจกันลมเข้าใจกันน่ะ
อ่า แฮงแฮงจ้อกับกันโอ
เออ
แม่น
้
เออ
ผู้บ่าวพักเบิ่งเด้อผู้บ่าวเอ้ย
แม่นหั้นแหละ บางคนคือก็คืออันเคยมีอยู่เนาะหลายๆคนเนาะบางเทื่อก็จนสิแทบสิบ่ได้รู้ว่าเพิ่นลมกันหั้นนะก็ยังอัน
โดย
ได้เพิ่นยังได้กินดองแต่งดองกันว่าซั่นซะ
อืม
อื
โดย
ม ได้ค่าดองแพงอยู่บ่ในหมู่บ้าน
แล้วแต่ เขาเจ้าแล้วแต่ผู้ใหญ่
อืมแล้วผู้ใหญ่คุยกันเนาะ
อ๋อแล้วแต่ผู้ใหญ่คุยกัน
แม่น
เออ ย้านว่าอั่นลูกสาวงามแล้วค่าดองแพงบ่แม่นบ่
แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นลมกัน
อ๋อแล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นลมกัน
โดย
โดยๆ
แล้วแต่ผู้ใหญ่ผู้เตคุยกันแล้วก็
เอา ไปเนาะ ทางน้องเพิ่นเว้าก็
อืม
มีเหตุและผลพี่น้องเอ้ย
เออแล้วมีเหตุและผลเนาะเราก็ต้องแยกแยะออกพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยโดย
เนาะการเว้ากันจากก็ได้
แม่น
ก็ต้อง
บางเทื่อเราคุยกันลมกันบางเทื่อมันก็สิบ่อาจสิบ่ได้ใช้เวลาโดน
แม่น
โดย
ต้องให้เข้าใจกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
คำว่าแบบว่าคนที่ว่าแบบ อยากหึงอยากหวงแน่ก็ บางเทื่อบางทีก็อาจสิคุยกันอยากไปกันยากบางเทื่อบางทีก็อาจสิได้ลมกันเทื่อหนึ่งสองเทื่อนี่ข้อยว่าย้านไปกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม
ต้องให้เข้าใจกันหั้นแหละเพราะว่าคนเรามันอยู่ไกลกันเด้เนาะ
แม่น
โดย
มันบ่คือเดะคนที่ว่าอยู่ ใกล้กัน เนาะ อิหยังนะ
เนาะ
เพิ่นเว้ามาหาบ่ว่าจั่ง
ก็ ใจกันแล้วก็โอ้ลมกัน
ใจกันนี่แบบว่าต้องให้เข้าใจนะต้องให้อัน เชื่อมั่นในกันและกันนะเนาะเออ
แม่น แม่นต้องเชื่อมั่นในใจกันต้องวางใจกันไว้อะนะ
โดย
แม่น
โดย
แบบว่าบ่ให้ระแวง
แม่น
มีความเชื่อใจต่อกัน
แม่นมีความเชื่อใจต่อกันว่า
โดย
เดี๋ยวสิว่าคนนั้นไป มีเงาดอกงานดองอย่างซั้นอย่างซี้บ่ให้เมียไปบ่ให้ผัวไปหวงกันอย่างซั้นอย่างซี้มันก็บ่ได้อีกแบบนั้นเนาะ
โอ้มันสิได้จบกันตั้งแต่เรายังบ่ได้อันเป็นคู่ชีวิตกันแหละ
แม่น แม่
เนาะ
น
คนเราเพื่อสิ ตัดสินใจเลือกคู่ชีวิตก็มันก็ต้องอยากให้คิดคักๆก่อนนั่นแหละ
แม่น
โดยมันบ่แม่นว่าเอามื้อหนึ่งสองมื้อบ่แม่นว่าสิคือเสื้อผ้าเนาะ
โดย
แม่น
ถ้าบ่มักก็เปลี่ยนออกไปโลดแบบซั้นน่ะมัน
โดย
คนละแบบพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้เป็นไปบ่ได้
โดย ไปบ่ได้พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวถ้าหลังไมค์พุ่นเดี๋ยวเราสิเอาทั้งเฟซทั้ง LINE เพิ่นไว้เนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่นเผื่อว่าย้านว่ามีผู้บ่าวผู้แพรวเนาะอยากได้
โดย
โดย
อยากขอเราก็ให้เพิ่นคุยกันเองหั้นนะ
โดย
เรื่องมัก เรื่องมักฮักกันก็แล้วแต่คนสองคนคุยกัน
โดย
แต่ว่าเราสิไปบอกว่าให้เพิ่นว่าโอ๊ยเอาคนนี้คนนี้เราก็เฮ็ดให้บ่ได้แบบนั้นหั้นนะ
แม่น แบบว่าเราก็เฮ็ดให้คนอันสองคนรู้จักกันซื่อ
อืม แค่รู้จักกัน เนาะ
โดย
ทางออนไลน์ซื่อๆเราก็บ่ได้ว่าเอ้ยโอ๊ยเจ้าเอาเด้อคนนี้เออดีจั่งซั้นจั่งซี้เราก็เฮ็ดให้บ่ได้หั้นนะก็ว่าอยากให้
โดย
แค่ว่าเพิ่นคุยกันเข้าใจกันก็แล้วแต่เพิ่นน่ะนะสิคุยกันแบบใดก็แล้วแต่
โดย
เราก็แค่ว่าส่งเพิ่นแค่ ให้คนสองแม่นให้คนสองคนรู้จักกันแค่นั้นเอง
ให้รู้จักกันนั่นแหละ โดย
บ่ว่าสิมาโทษ YouTube โอ๊ยอย่างนั้นบ่ดีคนนี้บ่ดีบ่แม่น
แม่นครับ
มาโทษมาว่า
โอ้ลมกับมัน
เจ็ด
น้องเพิ่นก็โดนนะเติบเลยให้เพิ่นไปหาขายของขายเครื่องได้บ่บ่อยเอ้ย
แม่น
สิรบกวนเพิ่นก็
โดนพอสมควรเนาะ
บ่ ได้เดะเนาะ
อืม
สิเอา
เอาค่าบัตรเติมเงินให้เพิ่นจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย
ค่าบัตรเติมเงินให้น้องเพิ่นก่อนนะเพอเพิ่นได้ตอบแชตตอบ LINE พี่น้องเอ้ย
แม่นตอบ LINE ผู้บ่าว พอได้ให้เพิ่นตอบแชตตอบ LINE ผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย เล็กๆน้อยๆนี่แหละ เนาะก็น้ำใจจาก
น้องน่ะ
ก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะสำหรับน้ำใจให้ค่ะบ้าน
น้ำใจจาก
โดย
โดย
ก็บ่มีหยังใด
แม่นคลิปนี้ก็
สิได้จบคลิปลงเนาะ
โดย
โดยสบายดีน้องสบายดี
สบายดีเด้ อโดย
โดยอยู่ดีมีแฮง